สวัสดีคุณ เอฟ ซี ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ นี่ก็ห้าโมงกว่าแล้วนะคะฝนตกนะคะพ่อแม่พี่น้อง ซักผ้าพอดีนะเลยนะคะตากฝนนะคะ ผ้าป้าอรโดนฝนแล้ว ก็ตก ไม่แรงเท่าไหร่นะคะก็ปล่อยๆนะคะคุณ เอฟ ซี ฟ้าก็ร้อง นี่นะคะพายุเข้าแล้วนะคะ เสียดายเมื่อเช้านี้รดต้นไม้นะคะโอ้ พอรดต้นไม้เสร็จนะคะฝนก็ตกนะคะคุณ เอฟ ซี พรก็ขอบคุณนะคะ พรก็ถ่ายคลิปสั้นๆนะคะให้คุณ เอฟ ซี ได้เห็นนะคะ หลังจากที่ป้าอรนะคะซักผ้าเสร็จฝนก็ตกนะคะ ก็อยู่ที่นาป้าอรนะคะก็มีฝนตกนะคะ ก็พายุเข้านะคะนี่ก็ห้าโมงห้าโมงกว่าแล้วนะคะ ห้าโมงเช้า วันนี้ก็ได้ซักผ้าตากน้ำฝนนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ตากแล้วตากเลย ออนก็ขอบคุณคุณ เอฟ ซี นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะสวัสดีค่ะ